สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรทรงเปิดสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งเป็นสวนพฤกษศาสตร์มาตรฐานสากลแห่งแรกในกรุงเทพมหานครและเป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทยโดยมีประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรรมการและเลขาธิการพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิข้าราชการและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังจากทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดป้ายสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานทีแล้วได้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีโดยวงเฉลิมราชควบคุมวงโดยนายวิรัตอยู่ถาวรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลพุทธศักราช 2560 ในเพลงต้นไม้ของพ่อ ขับร้องโดยนายธงชัยแมอินไตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2565 ร่วมกับศิลปินนักร้องจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงพร้อมการแสดงประกอบเพลงจากคณะนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงและคิดบวก10กำกับการแสดงโดยนายยุทธนาและนายกล้ากูลอัครเดชานัทนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงรุ่นแรกประกอบด้วยองค์ที่ 1 เปิดป่าองค์ที่ 2 อย่างรากพระบารมีองค์ที่ 3 พฤกษชาติรื่นรมองค์ที่ 4 ส่งต่อพระราชปณิธานและองค์ที่ 5 พระเมตตาบารมีรัชกาลที่ 10 รวมทั้งเพลงตามรอยความดีที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นทอดพระเนตรแบบจำลองนิทรรศการสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งคณะรัฐมนตรีได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพื้นที่จำนวน 200 ไร่แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 12 สิงหาคม 2535 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราโชบายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีรูปแบบการจัดสวนเป็นไปตามหลักระบบนิเวศและความหลากหลายของพืชพันธุ์เช่นเดียวกับผืนป่าในธรรมชาติให้เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่สมบูรณ์ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงมีลักษณะเป็นสวนป่าสวนดอกไม้สวยงามร่มรื่นเป็นสถานที่พักผ่อนเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพมหานครรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาวิจัยพันไม้สำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการปลูกฝังให้ทุกคนช่วยกันรักษาระบบนิเวศและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้พัฒนาและดูแลรักษาสวนแห่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อก้าวสู่การเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่สมบูรณ์และได้รับการรับรองเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ส่วนสวนจากภูผาสู่มหานทีมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่ 26 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างผืนสุดท้ายใน 200 ไร่เชื่อมต่อกับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยน้อมนำพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ป่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแนวพระราชสาวนีปลูกป่าในใจคนมาเป็นแนวความคิดหลักในการออกแบบ รวมทั้งเพื่อบอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศและพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทย โดยรวบรวมพันไม้นานาพันธุ์จากทั่วประเทศรวมถึงพันไม้ทรงปลูกในสถานที่ต่างๆตั้งแต่พันไม้บนที่สูงจนถึงพันไม้ในที่ลุ่มตามแนวคิดจากภูผาสู่มหานทีด้วยการสร้างให้เกิดระบบนิเวศป่าที่สมบูรณ์รวมทั้งมีพื้นที่สำหรับฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการปลูกป่าพื้นที่พักผ่อนและสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนเป็นพื้นที่เรียนรู้อาทิ เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูก พื้นที่ชุ่มน้ำ ป่าเศรษฐกิจ บ่อเป็ด ชลประทานจำลอง สะพานชมวิว ป่าทึบ อัฒจันทร์หญ้า อัฒจันทร์ริมน้ำ อาคารฝึกอบรม จากนั้นทรงปลูกต้นรวงผึ้ง แล้วทรงปล่อยปลาคาร์ฟลงในสระภายในสวนจากภูผาสู่มหานที ซึ่งได้พระราชทานลูกปลาคาร์ฟทรงเลี้ยงจำนวน 172 ตัวรวม 6 สายพันธุ์ได้แก่ พันธุ์โคฮากุ พันธุ์อากามัตจุบะ พันธุ์คิอุจุริ พันธุ์เบนิกอย พันธุ์คาราชิกอย และพันธุ์คาราชิโกโยะ สำหรับให้ประชาชนที่มาพักผ่อนได้เพลิดเพลินกับความสวยงาม และศึกษาประโยชน์ของปลาคาร์ฟรวมทั้งเรียนรู้ความสำคัญของระบบนิเวศ ขณะนั้นวงดนตรีเฉลิมราชบรรเลงและขับร้องเพลงแม่แห่งแผ่นดิน เป็นเพลงที่อัญเชิญคำขวัญพระราชทาน เนื่องในวันแม่แห่งชาติ พุทธศักราช 2550 คือข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย มาเป็นส่วนหนึ่งของการประพันธ์เป็นบทเพลง เวลา 18:59 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระพรหมวชิรากร สุนทรสุนทราโภ เจ้าอาวาสวัดราชผาติการาม พร้อมด้วยพระครูวิจิตรศรีลาภรณ์ ปราณีสุปภาโต เจ้าอาวาสวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนครสวรรค์และพระสงฆ์เฝ้าถวายเสาเทียนชัยมงคลเนื้อทองสำริดพร้อมฐานรองรับซึ่งทำจากไม้มงคล3ชนิดได้แก่ไม้สักทองไม้พยุงและไม้ขนุนแกะสลักลายไทยปิดทองคำเปลวเพื่อใช้บรรจุเทียนชัยมงคลสำหรับจุดถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระแผนที่ประเทศไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อพระราชทานแก่วัดและเทวสถานตามพระราชอัธยาศัย เสาเทียนชัยมงคลนี้ออกแบบและจัดสร้างโดยพระพรหมวชิรากร สุนทรสุนทราโภ เจ้าอาวาสวัดราชผาติการาม เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สร้างขึ้นจากทองสำริดรูปทรงกระบอกเทียนแหสูง 173 เซนติเมตรภายในกระบอกบรรจุน้ำเพื่อให้เปลวไฟที่ยอดเทียนชัยลอยพ้นเหนือน้ำอยู่ได้ตลอดเวลา โดยรอบเสาประกอบด้วยตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตราสัญลักษณ์วัดราชผาติการามและตราสัญลักษณ์วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์รูปเทพนพเคราะห์ทั้ง9องค์รูปจักรราศี12ราศีรูปเทพนักษัตริย์12ราศี ปลายยอดเสามีรูปปั้นลวดลายมังกร ฐานมีรูปปั้นลวดลายพญานาคพ่นน้ำ ยอดเสามีดอกบัวบาน3ชั้น กว้าง 30 เซนติเมตร เสาเทียนชัยวางอยู่บนฐานทรงน้ำเต้า มียักษ์แบกอยู่บนฐานบัวคว่ำ กว้าง 47 เซนติเมตร ปากพญานาคมีที่ระบายน้ำออกได้ เพื่อใช้ใส่เทียนชัยมงคลสำหรับจุดถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวต วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวตซึ่งตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่าเชคมิชอัลอัลอามัดอัลยาบินอัสซอบาเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตกรุงคูเวตซิตี้ในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวตหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวคูเวต นับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี 2506 ประเทศไทยได้ดำเนินความสัมพันธ์ฉันมิตรที่แน่นแฟ้นและความร่วมมือที่ใกล้ชิดในกิจการด้านต่างๆกับรัฐคูเวตเสมอมาหม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองยังจะดำรงไว้ซึ่งความร่วมมือกันต่อไปทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และความมั่นคงทางอาหารอีกทั้งจะร่วมกันพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนภายใต้กรอบความสัมพันธ์อาเซียนคูเวตเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่อาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปี 2567 และนักวิจัยดีเด่นประจำปี 2566 จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 4 คน มีมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 2,904 ราย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดประการหนึ่งทั้งของชีวิตบุคคลแต่ละคนและของส่วนรวมคือการศึกษาโดยเป็นรากฐานแห่งความเจริญมั่นคงทุกอย่างในตัวบุคคลและประเทศชาติการศึกษาดังกล่าวนั้นหมายถึงการศึกษาอบรมที่ครบถ้วนทุกด้านทั้งด้านความรู้ความสามารถความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติอันเป็นการฝึกฝนขัดเกลาให้บุคคลมีคุณสมบัติพร้อมที่จะสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองกล่าวคือนอกจากจะเป็นผู้มีความฉลาดสามารถหนักแน่นในเหตุผลและความสุจริตมีความคิดวินิจฉัยที่ถูกต้องเป็นธรรมแล้วยังต้องมีความอุตสาหะขวนขวายที่จะลงมือกระทำการทุกอย่างไม่ว่าเล็กใหญ่ง่ายยากให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แท้ด้วยความขยันหมั่นเพียรรับผิดชอบและละเอียดรอบคอบด้วยบัณฑิตทั้งหลายได้รับการศึกษาที่ดีเป็นรากฐานที่สำคัญของชีวิตแล้วหากจะได้นำคุณสมบัติอันดีที่มีอยู่ไปใช้เสริมสร้างความเจริญงอกงามของตนเองและส่วนรวมด้วยความสำนึกตระหนักที่ถูกต้องอยู่เสมอก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองอย่างยิ่ง มหาวิทยาลัยพะเยามีผลการดำเนินงานตามพันธกิจอาทิด้านการสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและชุมชนสามารถยกระดับผลิตภัณฑ์สู่เชิงพาณิชย์ชื่อ UP Product สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้านการบริการวิชาการมีการดำเนินงานผ่านโครงการ1คณะ1ชุมชนนวัตกรรมและโครงการพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้สำหรับคนทุกช่วงวัยและได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้จังหวัดพะเยาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้นอกจากนี้ยังได้พัฒนาศักยภาพมหาวิทยาลัยไปพร้อมกับการสร้างความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมและชุมชนตามเป้าหมาย Societal Well-being ส่งผลให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับระดับโลกจากหลายสถาบัน เวลา 17:49 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายธานินทร์ไกรวิเชียร ณ ศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 สิริอายุ 97 ปีนายธานินทร์ไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2470 เป็นบุตรของนายแหกับนางผอบไกรวิเชียรสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและระดับปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง จากนั้นได้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักรเริ่มรับราชการที่กระทรวงยุติธรรมเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและยังเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภารวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยโดยได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ของประเทศและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีด้วย ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียรสกุลเดิมแอนเดอร์เซนมีบุตรธิดา 5 คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ